อันนี้หมายเลขสามสิบห้า ประมุขเจียมเจริญครับทองรักกราชครับเมื่อเช้าไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่งและไม่มีเวลาครับ
โอ้แล้วพอไม่มีเวลาเนี่ย คนนี้ก็เป็นตัวแปรอีกหนึ่งคนครับ ถ้าลงแปด โอ้มีตำแหน่งเปลี่ยนครับมีเขี่ยคนตกรอบ
มีนะ
อ่า
ถ้าลงแปด
เพราะว่าคนนี้เนี่ยไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นเขาอยู่ตำแหน่งสุดท้ายแต่ถ้าเขามาแทรกใครสักคนหนึ่ง
มีตกรอบอ่ะ
มีตกรอบครับ
มีตกรอบอ่ะมีตกรอบแน่ๆอ่ะหนึ่งคนครับ
เออ ครับ
สมการเปลี่ยนเลยนะ
อ่า
ถ้านี่เข้าก็สมกึกเลย
สมกักกันเลยทีเดียว เอาครับ เอฟ ซี ทองรักครับมาลุ้นครับ ถ้ามีแปดเข้ารอบ เก้ากลางๆเนี่ยอาจจะไม่รอด ถ้าเก้าต้นมีเสียว
ได้อยู่ ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีเรียบร้อยเลยเรียบร้อยครับตัดครับตัดรัวๆเลยครับ
เอาแล้วครับ สิบจุดสามครับสิบจุดสาม
ตัดรัวๆเลยครับ เข้าเส้นประมาณสักสามร้อยห้าสิบเมตรครับ ตัดรัวๆเลยครับไฟออกท่อครับ ทวารธาตุแตกครับ
Data Tech